เบิ่งอันนี้ค่ะเบิ่งดู เอฟ ซี ใบปอดีคักบ่ เบิ่ง สั่งต้นมะพร้าวมาให้ มะพร้าวน้ำหอมมาสั่นเพิ่นว่า สั่งให้ปลูกเห็นเฮาปลูกต้นไม้ดีก็สั่งสั่งมาให้ปลูกดีคักดีเนี่ยป๊าดติโถ ไปมาอ่อนซ่อนใจเพิ่นแท้พุ่นน่ะหกร้อยห้าสิบบาทให้เก็บเงินปลายทางแต่ว่าเพิ่นโอนเงินมาพี่เด้ โอนเงินมาพี่ให้ให้เฮามาจ่ายเอง แต่ว่าเพิ่นโอนเงินมาให้สั่งให้อ่อนซ่อนใจเนาะ ไปปลูกกันพี่น้อง บ่ทันได้ฮู้จักหม่องปลูกได้อยู่ไปก่อน เบิ่งสุดข่อยโลด
ไป ว้ายอ่อนซ้อนหลายสุดปลูกบักกัน
พอเพียง
ค่ะ
ปลูกว่าเนี่ยบ่อันนี้มันเป็นผู้เป็นแล้วนี่ปลูกมันอยู่จะ สองต้นคนลงมาเนาะเนาะ แก่นไหม ดินแก่นๆตรงนี้มันเป็นหิน เออ โอเคไปปลูกไม่รุ่น
ฮึบฮึบฮึบ เอาฮึบฮึบ
ฮึบฮึบ สต็อปดิ ติ ติ
ไหน
เปลี่ยนกัน <laughs> กันได้ ตรงนี้มันแก่นเนาะ
เบิ่งขี้ดินโอ้โหขนาด
มันเป็นขี้หินแห่แล้วก็ขี้ดินเหนียวหม่องนี่
ขนาดฝนตกด้วยนี่
ป้าแก่นค่ะแก่นแห่ แต่ว่าปลูกไว้มันก็ไข่เนี่ยได้ละคนมันก็
อืม อันนี้คือปลูกไว้ก่อนหนาแล้วนะ สามต้น ต้นที่สี่เหมือนจะไม่รอด
ข่อยนี่สิบ่รอด เอาว่าไว้จริงๆก็สิหลุมที่หนึ่งนะคะเปลี่ยนกันก้นนะคะ ไม่ไหวนะคะ ดินแก่นคักหมองนี้มันเป็นดินแก่นถ้าเอาเป็นดินลูกรังมาใส่นี่
ขั้นตอนแรกหลังจากเข้า เอาขุดหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะเอาแช่ดินปลูกลงไปค่ะ
ก็บอกให้ปลูกแข้งจังหน่อยสิน้ำเปล่า
เอาสีว่างให้มันแข็งสักหน่อยนะคะ
เอาอันนี้ก็สนใจแม่ โอ้โหอะไรละ ตกแรงมา ตกแรงมาบอดลูกศิลมา ซุมเมอร์ แล้วแต่ลูกสิกินหยังว่าแต่หมาได้กินดี คนน่ะบอกอันนี้อ้วนจนสินั่งบ่ได้ละ
ทำไมตรงนั้นน่ะ
อ้วนจนสินั่งบ่อยู่แล้วบอกอันนี้ หมาหรือหมูวะเนี่ย โอ้ย
จ้าโอ้แม่กับพี่ให้กินบ่ได้อะลูก
สู้แรง สู้มือสู้แรงจังซี่ล่ะ โอ้ยคักหลาย นะคะต้นนี้เดี๋ยวให้ปาตีปลูกนะคะเพราะว่า มันจังสิเป็นได้พันเตี้ยสิได้มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยเพราะว่า ปาตีเป็นคนที่มือปลูกต้นไม้แล้วเตี้ยทุกต้นเลยนะคะ พริกหยวกก็ออกหน่วยค่านี่แหละซ้ำนี่แหละ มือแตกเลย เออหญ้านี่แม่งไง
เออ
จังไดสิขามันได้นี่พี่น้องหญ้านี่ นี่หญ้านี่มันหาก่อน มันเคลียร์ไปเลย แก่ไว้ไว้ ไปซ้ำพี่น้อง
ไป
มันสนามหญ้าหน้าบ้านนี่แหละ
น้องมันจะแซ่บจะแซ่บเลย
เออ
หมูเขี้ยอยู่ใต้ดินนั่นสิจะแซ่บอืมขาวจนพูน
เอาเนาะ เอาแล้วแต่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 
ก้นยากปะ
น่ะสิมีแนวแบบว่าทิ่มลงไปจื้อแล้วก็หลุมไปเลย
เนาะคืออยู่ต่างประเทศเนาะ
เสียมสีบ้านไปแล้ว
อืม
แกนหลายมือแตกหมดแล้ว ถูกไหม
อืม
โอ้
<laughs> เป็นหยัง
แข็ง
<laughs> เอาดินใส่ลงไป ดินปลูกนะคะดินปลูก
ดินปู
ดินปลูก
ปลูกกับดินหญ้า
แล้วก็บักพร้าวค่ะ นอนลงนิดนึง
นอนลงมันจังเตี่ยพะนะแม่วะ
เอาดินออกหน่อยไหม
ฮะ
ทำไมมันเป็นนูนๆขึ้นมาอ่ะ
มันแบบนี้
มันบดลงหอดดินไหม
มันก็ได้ถมไหม
ไปตุ้ม
มันเศร้าอยู่กลางสนามหญ้า
บอกเป็นลากไง รู้เนาะ
ขนาดขนาดเฮาคนหากมันออกมาแล้วมันก็บ่ตายเด้ เฮาพึ่งไว้พอ ฝนตกใส่มันแหน่มันก็ติดคือเก่าแม่หญ้านี่นะ
อืม
เริ่มสิงามบ่พี่น้อง เฮาต้องเอาไปปลูกของดินอื่นนำ
ได้กินมากับข้าวเฮา
ต้อง
ฮะนายสุด แม่พญา
แทบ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 
ไป
โอ้ยหลุมสุดท้ายเลยเด้อพี่น้องนี่ นี่ดินดินหม่องนี้มันแก่นอยู่แต่มันก็ดีอยู่เด้
อืม โน โนนม
นุ่ม เย้เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ซื้อให้ปลูกนะคะ กะเดี๋ยวสิทยอยปลูกไปเรื่อยๆพื้นที่มันเต็ม ถ้ามันเต็มแล้วก็หาหมองปลูกใหม่ <laughs> จักหน่อยก็สีเขียวขึ้นก็นี่ค่ะแต่กี้ไม่ไม่โอ้ยแรงแห้ง
อืม
ตอนนี้เป็นสีไข่เน่ละค่ะ ปะ
หญ้า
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 เขียวเสียอุ้มเลยค่ะหญ้า บุ้ยบักซีดาก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วเด้อทางนั้นน้อยๆแล้ว เริ่มมีนั่นมีนี่เกิดละ
อืม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณที่ซื้อส่งให้นะคะ ปลูกละเด้อ